สวัสดีครับ KB Pro Superbike นะครับ วันนี้พามาดูรถสปอร์ตสายซิ่งจากค่าย Suzuki นะครับ GSX R1000R นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2022 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เล่มทะเบียนครบพร้อมโอนเลยครับ คันนี้สวยใสไร้ที่ติเลยนะครับ ใหม่เอี่ยมเหมือนกับเพิ่งออกจากห้างเลยนะครับ และเช่นเคยนะครับ พามาชมรอบคันรถนั้นก่อนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกรายละเอียดของแต่งกันนะครับ สีถังเงาแวบไร้รอยขีดข่วนเลยนะครับ เจ้าของเดียวออกห้างนะครับ สีนี้โดนใจสุดๆเลยนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ อุปกรณ์จำเป็นติดตั้งมาให้จากโรงงานครบคันเลยนะครับ โอเค เรามาดูของแต่งชิ้นแรกเลยนะครับ กับยางใหม่ๆเลยนะครับ Super Corsa นะครับเกาะถนนดีเยี่ยมจากค่าย Pirelli ครับ และชิ้นที่ 2 นะครับ Slip On ไทเทนะครับ จากค่าย Arrow นะครับ อยากให้ชมสีของรถคันนี้ เงาตาแตกเลยนะครับ สีขาวมุกสวยมาก โช้คปรับได้นะครับ ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ ที่อุดกระจก Lightech นะครับ คาร์ดจาก TWM นะครับ สวยลงตัวเลยนะครับ ปลอกแฮนด์โดมิโนครับ คันนี้ยังมี quickshift ติดตั้งให้มาจากโรงงานเลยนะครับ รุ่นท็อป ใหม่เอี่ยมครับ พอวิ่งไปเพียง 1,200 กิโลเมตรเองนะครับ คันนี้ เจ้าของเก็บดีนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับ นี่นะครับวิ่งไป 1,296 กิโลเมตรนะครับ และผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ เป็นไงบ้างครับ เสียงโหดใช้ได้เลยนะครับ และคันนี้เปิดราคาเล้าๆอยู่ที่ 549,000 บาทครับ และเช่นเคยนะครับสำหรับลูกค้าที่ฐานเงินเดือนสูงเครดิตดีมาโดยตลอดนะครับ สามารถดาวน์เพียงขั้นต่ำที่ 19,000 บาท ก็พร้อมออกไปซิ่งเล่นกับเพื่อนฝูงได้เลยนะครับ และลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างช่องทางไลน์หรือ Facebook นะครับ และฝากติดตามเว็บเพจของทางร้านด้วยนะครับ กับ KP Pro Superbike ครับ คอยนำเสนอรถที่รับเข้าร้านมาใหม่อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมทอม KP Pro Superbike สวัสดีครับ